ย้อนรอยวิชาอาคม ภาพยนตร์ขุนพันธ์2เรื่องราวจะเป็นไงโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าผมไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์ของคุณกวีแสนเสียนยานะ ถ้าผมอ่านนามสกุลผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะ แกคอมเมนต์ว่า พอดีในวิดีโอที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยบอกว่าจริงๆมีคนขอมานะครับ ก็คือคุณไอนิวเนี่ยแกขอมาให้ทำเรื่องขุนพันธ์1-2เนาะแต่ว่าผมอะไปทำขุนพันธ์3เนาะทีนี้คุณกวีเนี่ยก็ไปบอกว่าจริงๆก็น่าจะทำนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะหรือยังไม่รู้พื้นฐานหรือยังไม่รู้เรื่องราวนะขุนพันธ์1ขุนพันธ์2เนี่ยก็เลยอยากให้ทำนะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับตอนนี้ภาพยนตร์ยังไม่ได้ฉายด้วยจะฉายวันที่2มีนาคมนะมันก็เป็นเทศกาลที่เราจะมาย้อนรำลึกนะว่าขุนพันธ์1กับ2เนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างมันมีปมอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องราวของภาพยนตร์เนี่ยนะครับผมจะวางไว้นะในเรื่องของเนื้อเรื่องต่างๆเรื่องของดราม่าเรื่องของการดำเนินเรื่องราวนะแต่ว่าผมจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับวิชาอาคมที่ปรากฏในภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวการย้อนรอยวิชาอาคมในภาพยนตร์ขุนพันธ์2เนี่ยนะครับฝากแฟนๆทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ท่านใดนะอยากสมัครเป็นสมาชิก YouTube Member ช่องเรานะครับสามารถสมัครกันได้เลยนะครับในช่องสมัครสมาชิกครับผม มาต่อกันด้วยเรื่องของขุนพันธ์2เนาะขุนพันธ์2เนี่ยพอผมได้ยินคอมเมนต์นั้นแล้วเนี่ยผมต้องกลับนะครับถึงขนาดต้องกลับไปดูภาพยนตร์ ขุนพันธ์2อีกครั้งหนึ่งนะทั้งที่ผมเคยดูมาแล้วนะผมคิดว่า น่าจะดูมาแล้วเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยประมาณ3ครั้งเนาะแต่ว่าพอได้ฟังตรงนี้เนี่ยก็เห็นตระหนักว่า บางคนก็คงยังไม่รู้เนาะว่ามันมีวิชาอาคมอะไรปรากฏอยู่ในขุนพันธ์2บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาฉากต่างๆนะครับมาดูไล่ไทม์ไลน์กันเลยนะว่าอาคมที่ปรากฏนะครับมีอะไรที่เด่นๆบ้างนะครับสักครู่ เดี๋ยวดูจากนี้นะครับผมก็ crop มาแล้วนะว่าอาคมต่างๆนะที่อยู่ในภาพยนตร์ฉากแรกนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเขาดำเนินเปิดตัวเนี่ยได้ค่อนข้างคลาสสิกนะสำหรับผมเนี่ยคลาสสิกก็คือเขายกเรื่องของพุทธพจน์นะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะว่าเรื่องของปาฏิหาริย์เนี่ยในนี้เขาบอกว่ามี2ประการนะก็คงจะยกให้โดดเด่นนะครับก็คือ อิทธิปาฏิหาริย์นะอิทธิปาฏิหาริย์ก็ได้แก่ว่าพวกเสกนู่นเสกนี่เหาะได้เหาะเหินเดินอากาศเดินบนน้ำได้นะครับ1ก็คืออิทธิปาฏิหาริย์2นะครับเป็นเรื่องของอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือการเปลี่ยนจิตใจคนที่ไม่ดีเนี่ยให้เป็นคนดีนะอันนี้คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยปาฏิหาริย์ในพุทธศาสนาเนี่ยมันมีอยู่3อย่างเนาะก็จะมีอาเทศนาปาฏิหาริย์ก็คือการทายใจคนนะครับรู้ว่าคนคิดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าตัวนำเรื่องเนี่ยค่อนข้างดีนะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันต้องมีการเปรียบเทียบนะเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์กับเรื่องความดีความชั่วแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นการเปิดตัวที่ดีนะ ต่อมาเป็นฉากที่ท่านขุนเนี่ยนะครับต้องไปปราบโจรนะฮะตอนนั้นเนี่ยท่านขุนโดนย้ายไปอยู่ชัยนาทนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดขุนพันธ์3นี่แหละนะครับเพราะว่ายังอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนาะขุนพันธ์ก็ได้ไปปราบโจรนะครับในนี้ผมฟังไม่ชัดเรียกว่าเจ๊กหมาหรืออะไรเนี่ยที่ไม่ใช่แจ็คหมานะเจ๊กหมานะครับเจ๊กหมาที่ อยู่ที่หนองมะโมงจังหวัดชัยนาทหนองมะโมงผมก็ไปบ่อยนะปัจจุบันก็ยังดูสงบนะหนองมะโมงเนี่ยพอดีรุ่นพี่อยู่ที่นั่นนะครับก็ไปบ่อยเนาะ ไปปราบขณะที่ขุนพันธ์เนี่ยฝ่าดงโจรนะครับขุนพันธ์ก็ภาวนาคาถาบทหนึ่งซึ่งก็เป็นการเปิดตัวที่มันมากนะก็คือ อุดอัดปัดปิดคาถานี้เป็นคาถา มหาอุดนะฮะอุดขนาดไหน อุดก็คือไม่ให้ปืนยิงได้อัดนะครับก็คือว่าอัดปืนยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถสับไกลได้นะครับปัดก็ให้เป็นแคล้วคลาดปิดนี่คือปิดปากกระบอกนะครับก็จะเห็นว่าเวลาขุนพันธ์ภาวนาคาถาเนี่ยนะครับมีทั้งล่องหนด้วยนะแล้วก็มีการภาวนาคาถาอุดอัดปัดปิดเนี่ยนะครับปืนของฝ่ายตรงข้ามนี่แตกเลยนะครับเปี้ยงเปี้ยงนะแตกเลยนะครับถามว่ามีเค้าโครงจากคาถาจริงไหมนะครับบอกได้เลยมีนะฮะ อุดอัดปัดปิดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งในการเสกเลข6ในคาถาเรื่องของการลงยันตีนิสิงเหอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะพบในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ก็ดีนะครับหรือในการเสกยันหนึ่งนะครับที่ใช้ประกอบในการทำเบี้ยแก้สายวัดกลางก็ใช้อุดอัดปัดปิดนะครับแต่ในคาถาเนี่ยในการลงเลข6เนี่ยเขาจะลงว่ามัดพุทธอุดอัดปัดปิดนะอันนี้คาถาเนี่ยก็มีส่วนเขานะครับว่ามาจากเรื่องจริงนะครับฉากต่อไปที่ขุนพันธ์กำลังภาวนานะครับหาตัวคนร้ายเนี่ยซึ่งคนร้ายนี่ก็เก่งเหมือนกันนะครับสามารถล่องหนได้แต่ขุนพันธ์เนี่ยฉลาดมากตามรอยเลือดไปนะครับแล้วก็ตัวคนร้ายเนี่ย ก็ยังล่องหนอยู่นะแต่แกน่าจะเสียชีวิตแล้วอ่ะนะ วิ่งไปหาลูกหาเมียนะขุนพันธ์ก็ภาวนาคาถาแล้วก็ลูบตาตัวเองคาถาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าสุสิสุสังอรหังภควานะแต่คาถาจริงๆเนี่ยเขาจะคือสุสูสังอรหังภควาเป็นคาถาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะคาถาในภาพยนตร์คือการคลายพวกมนต์ต่างๆเนาะเพื่อให้เห็นมนต์ที่บังตานะในภาพยนตร์ก็ทำแบบนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคาถาเนี่ยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากการเดินทางนะครับก็เปรียบเทียบกันไปเนาะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็คาถาที่สำคัญด้วยนะเป็นคาถาของพ่อเงินวัดบางคลานใครจะนำไปอาราธนาใช้ก็ได้นะครับผม ต่อมาเป็นฉากที่คลาสสิกมากนะฮะเมื่อประมาณผมจำไม่ได้ว่าเดือนหรือ2เดือนที่แล้วมีดราม่านะเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมแล้วเขาพาดหัวได้บางทีมันก็มันดูรุนแรงไปนิดนึงนะว่าพิธีพิสดาร แช่ว่านยา เนาะ พิธีพิสดารแช่ว่านยาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกของคนรุ่นใหม่นะบางทีเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่รู้สึกแปลกใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆแล้วเนี่ยพิธีแช่ว่านยานะครับอยู่ในหนังนะครับในฉากหนังขุนพันธ์นะครับแล้วในพิธีแช่ว่านยาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเริ่มตั้งแต่หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อนี่ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อสายวิชาทางใต้เนาะทำพิธีแช่ว่านยาให้กับขุนพันธ์นะแล้วมีการทดสอบความเหนียวคงกระพันชาตรีด้วยนะครับซึ่งพิธีแช่ว่านยาเนี่ยจริงๆเขามีมานานแล้วไม่ใช่เป็นของใหม่ของอะไรในฉากก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่หลวงพ่อเนี่ยให้ขุนพันธ์รับศีลต่างๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของการป้อนเหนียวนะน่าจะมีป้อนมันอยู่ด้วยนะครับใครไม่รู้ว่าป้อนเหนียวป้อนมันเป็นยังไงกลับไปดูคลิปเก่าของศิลปะพระเวทนะที่สัมภาษณ์อาจารย์เมคานะครับเรื่องของพิธีป้อนเหนียวป้อนมันนะครับเคยนำเสนอไปแล้วเนาะก็มีการป้อนเหนียวขุนพันธ์นะครับแล้วก็มีเรื่องของการลูบพานะรูปพาเนี่ยนะครับก็เป็นวิชาชนิดหนึ่งของทางใต้นะซึ่งรูปวิชาอาคมขึ้นมานะแล้วก็ให้มีการประสิทธิ์ประสาทอยู่กับตัวเนี่ยนะเขาเรียกว่ารูปพาขึ้นนะก็มีการลูบนะครับลูบพาบริเวณเข่าบริเวณอะไรเนี่ยจริงๆลูบพาเนี่ยเขาจะไม่ผ่านหน้าแข้งนะเขาจะผ่านข้างๆขึ้นมานะครับเหนือราวนมขึ้นมาอย่างนี้นะลูบพานะก็จะมีอยู่ในภาพยนตร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือพวกพิธีนะเดี๋ยวผมพยายามดูนะเกิดใหม่ก็มีนะพิธีเกิดใหม่ก็คือการใช้บ่วงเนี่ยหญ้าถักเนี่ยนะครับครอบไปนะครับบ่วงหญ้าคาเนี่ยครอบไปนะครับแล้วก็ทำตัวให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเป็นการประกอบพิธีแช่ว่านยานะแช่ว่านยาเนี่ยส่วนใหญ่ในทุกฉากนะของภาพยนตร์ก็ดีนะครับหรือในที่ผมเห็นในละครเนี่ยนะครับเรื่องภาพยนตร์ขุนรองปลัดชูก็มีนะครับเรื่องตะกรุดโทนนะครับก็มีนะฮะฉากคุณไพศาลแช่ว่านยาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาพวกบอระเพ็ดเนี่ยนะครับมาทำนะเพราะบอระเพ็ดมันดูชัดนะมันเป็นตัวยาหนึ่งนะในการแช่ว่านนะแล้วก็พวกสมุนไพรในการแช่ว่านโอ้หลายตัวมากและการแช่ว่านยามีหลายสูตรนะบางสูตรเนี่ยก็เป็นปริศนานะครับต้องไปหาพวกว่านพวกอะไรเนี่ยมาจับคำตีจากคำจากปริศนานั้นนะครับก็ปริศนานั้นก็จะลิงก์กับพวกความหมายของเลขต่างๆนะพวกดาวพวกพระเกศนะครับพวกเกี่ยวกับเรื่องของการกำเนิดของจิตประเภทต่างๆนะอันนี้ตำรับหนึ่งอีกตำรับหนึ่งเนี่ยก็จะบอกเป็นว่านตัวยาเลยว่ามีอะไรมั่งนะครับมีโดไม่รู้ร่มก็มีอะไรพวกเนี้ยนะครับพวกสมุนไพรต่างๆนะตามพื้นถิ่นของเขาเนี่ยแล้วก็ทำให้ กุลบุตรนะหรือผู้ชายเนี่ยเข้าไปแช่นะฮะ ซึ่งจำนวนในการแช่ว่านยาบอกไว้เลยนะฮะว่า แล้วแต่นะใครจะสามารถรู้สึกว่าขมคอเมื่อไหร่ถึงจะขึ้นนะบางคนก็โห3 วันก็ขึ้นแล้วนะแต่ว่าในประวัติเนี่ยท่านขุนพันธ์รู้สึกว่าผมจำไม่ผิดนะจะ7 วันนะถึงจะขึ้นนะเพราะว่าทน คือเนื่องจากว่าสมุนไพรหรือว่าพวกว่านยาต่างๆเนี่ยมีรสขมเนาะ เวลาแช่เข้าไปมันก็จะซึมเข้าผิวหนังเนาะบางทีขมไปถึงคอนะใครทนได้กี่วันนะครับก็คนนั้นก็ได้ไปเนาะท่านขุนพันธ์เนี่ยเขาบอกว่า7วันทีเดียวนะครับ ก็นี่เป็นอีกฉากไฮไลท์หนึ่งนะ เดี๋ยวเรื่องของแช่ว่านยาเนี่ยถ้ามีโอกาสนะได้ไปเจอผู้ที่เชี่ยวชาญหรืออาจารย์ที่เขาศึกษามาอย่างลึกซึ้งเนี่ยนะครับอาจจะมานำเสนอให้ฟังนะฮะต่อมาเมื่อขุนพันธ์ชุบตัวนะแช่ว่านยาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นฉากในฝ่ายของผู้ร้ายบ้างนะผู้ร้ายในภาคนี้เนี่ยมีนักแสดงสำคัญ2ท่านนะครับหนึ่งก็คือผู้พันเบิร์ดโอ้นี้ผมชอบมากเลยจากบทสมเด็จพระนเรศวรนะแต่มาครั้งนี้ต้องมาเป็นเสือฝ้ายโอ้นะครับ นะท่านหนึ่งแล้วก็อีกท่านหนึ่งเสือใบนะนำแสดงโดยคุณเป้อารักษ์นะครับก็ฉากที่จะนำมาพูดถึงเนี่ยจะเป็นฉากที่คุณเป้อารักษ์เนี่ยจะยิงกระสุนคดนะฮะกระสุนคดนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนคล้ายๆปิดตาในคันเลยเนาะวิ่งออกมาจากร่างกายคนเนาะแล้วก็ยิงเป็นกระสุนอันนี้สร้างเพื่อความบันเทิงนะฮะให้เห็นภาพว่ากระสุนคดเนี่ยมันยิง แต่ละคนในแต่ละที่ถ้าเห็นตัวมันยิงได้หมดเลยเนาะ ข้อจำกัดก็คือถ้าไม่เห็นตัวมันยิงไม่ได้นะแล้วก็ในภาพยนตร์เนี่ยขุนพันธ์เนี่ยท่านล่องหนหายตัวได้ล่องหนบ่อยมากภาค2เนี่ยนะก็เลยทำให้คุณเป้ยิงไม่ถูกนะแต่ว่าเป็นฉากที่คุณเป้เนี่ยกำลังจะเรียกกระสุนคดออกมาจากร่างกายซึ่งตาผมนะครับก็เหลือบไปเห็น <laughs> ยันที่อยู่บนแขนนะก็น่าสนใจนะเป็นยันนะครับหนึ่งก็จะเป็นยันนะวนๆๆๆนะครับอันนั้นเป็นนะพวกนะอุดนะอุดปากกระบอกปืนเนี่ยนะครับอันนี้1ตัวนะครับแล้วก็เป็นยันนะเสือนะนะเสือนะครับ1ตัวนะครับนะเสือนี่เราเคยลงไปแล้วเนาะนะเสือเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะซึ่งก็ทำเป็นเขียนเป็นซ้อนๆอ่ะอย่างที่ผมเคยทำให้ดูเรื่องของพระเจ้าอมโลกอ่ะนะครับคล้ายๆกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเลขรอยยันเนี่ยที่ปรากฏนะครับในแขนของเสือใบนะต่อมานะครับเป็นฉากที่เสือฝ้ายนะครับเขาไปทดสอบวิชาของนายบุตรนะครับเสือบุตรเนี่ยซึ่งปลอมตัวเข้าไปสืบราชการลับเนี่ยนะครับไปถึงห้องนอนเลยตื่นมาโอ้โหปะจังงังเลย ตื่นขึ้นมาโจรเต็มห้องเลยนะครับรู้จักกับเป้ได้ไม่นานโจรเต็มห้องเลยนะครับแล้วก็เสือฝ้ายเนี่ยทำการยิงทดสอบแล้วก็ทดสอบขุนพันธ์ปั๊บปรากฏว่ายิงไม่เข้านะครับนะแล้วก็เป็นรอยเขม่าตรงกลางอกทีนี้ฉากที่เด็ดที่สุดคือเสือฝ้ายเนี่ยนำแสดงโดยคุณผู้พันเบิร์ดเนี่ยนะครับก็เกี่ยวเอาพระขึ้นมา พระนะครับเมื่อตอนที่แล้วเราพูดถึงพระมเหสวนของเสือมเหสวนใช่ไหม แต่พระที่อยู่บนคอท่านขุนพันธ์ทั้งตัวจริง และขุนพันธ์นำแสดงโดยคุณอนันดาเนี่ยนะครับในภาพยนตร์เนี่ยเป็นพระองค์เดียวกันนะครับกันก็คือพระปรุหนังจังหวัดอยุธยานั่นเองนะครับ พระปรุหนังเนี่ยเป็นพระที่ทรงคล้ายๆกับพระมเหสวนนะครับแต่ว่าบางนะครับเป็นชินบางเลยนะครับแล้วก็มี พระพุทธเจ้าประทับตรงกลางแล้วก็มีพระสาวกทั้งสองเนี่ยพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนี่ยอยู่ข้างๆนะครับพระปรุหนังเนี่ยเชื่อกันมานักต่อนักนะตอนที่ผมสะสมพระแรกๆเลยนะ ใจผมเนี่ยผมอยากได้พระปรุหนังมากนะแต่ว่าเนื่องจากพระเก่าพระกรุนี่ผมจะกลัวผมดูไม่เป็นเนาะพยายามดูเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเราไม่ถนัดตรงนี้เนาะก็เลยว่าเป็นพระที่แสวงหาแล้วก็ประสบการณ์เขาว่าดีจริงๆนะครับแล้วก็ในฉากก็บอกเสือฝ้ายว่านายก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้จะเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ต่อมาเรื่องมันก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นฉากที่ เสือฝ้ายนะครับหรือผู้พันเบิร์ดเนี่ยนะครับไปโดนลอบยิงนะฮะหลวงธรรมรงค์เนี่ยไปลอบยิงแกในตลาดนะยิงพุนหมดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บฉากก็ตัดไปลูกน้องก็ไปช่วยเสือฝ้ายกันกลับมาที่ซุ้มอ่ะนะครับที่ชุมโจรอ่ะแล้วก็เสือฝ้ายเนี่ยก็ภาวนาคาถานะครับพุทธังปัจจขามิสัมปติฉามิเอ้านะฮะ พุทธังปัจจขามิเป็นคาถาจริงนะครับ แต่ส่วนใหญ่พุทธังปัจจขามิเนี่ยจะใช้ในการไล่ของนะครับในฉากภาพยนตร์เนี่ยเสือฝ้ายเนี่ยพยายามใช้คาถาบทนี้ในการสะเดาะกระสุนที่ฝังอยู่ในตามร่างกายออกมาจากร่างกายทีละเล็กทีละน้อยเนาะแล้วก็สุดท้ายเลยพีคก็คืออมกระสุนบ้วนออกมานะเป็นกระสุนเลยนะครับคำว่าพุทธังปัจจขามิ ธัมมังสังฆังปัจจขามิเนี่ยเขาเรียกคาถาปัจจุขาดนะใช้ในการไล่ของไล่ปีศาจต่างๆเนี่ยหรือไล่ผีเนี่ยนะครับเขานิยมใช้นะครับส่วนสัมปติฉามิสัมปติฉามิเนี่ยใช้ได้หลายแบบนะสัมปติฉามิเนี่ยหนึ่งก็คือเวลาที่เขาเรียกมนต์พุทธมนต์โอสถเนี่ยเวลาเขาอยากให้แผลต่อกันเนี่ยนะครับเขาก็ใช้สัมปติฉามิเนี่ยหมายถึงคำว่าติดนะปฏิเนี่ยนะครับคาถาคือเสียงมันออกคล้ายๆกันนะปฏิใช่ไหมมันคนมันอ่านปฏิปฏิฉามิปฏิฉามิอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้นะครับเข้าใจเลือกคาถามานะครับผสมผสานเนาะ ต่อมานะครับหลังจากฉากนี้แล้วนะ ก็มีฉากหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฉากที่งานหาเสียงของหลวงธรรมรงค์เนี่ยทางซุ้มเสือฝ้ายนะเสือใบเสือฝ้ายขุนพันธ์ที่ปลอมตัวเข้าไปเนี่ยก็ ลุมนะครับ ยกพวกไปลุมเลยไปฆ่าหลวงธรรมรงค์นะครับแล้วก็ปล้นเอาเงินมามันมีฉากหนึ่งนะครับที่ ตำรวจท่านหนึ่งชื่อคุณอัศวินในนั้นนะครับในเรื่องเนี่ยนะครับ ร้อยตำรวจเอกอัศวินหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับอัศวินโล่เงินเนี่ยนะครับแกก็จะไปจับเสือฝ้ายนะทีนี้เสือฝ้ายเนี่ยภาวนาคาถาบทหนึ่งนะครับว่าวาโทโนอะมะมะวาวานะครับคาถานี้เขาเรียกว่าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์นะฮะคาถานี้เนี่ย ถ้าใครเรียนในสายจริยะนะครับ คาถานี้มีอยู่จริงนะครับแล้วคาถานี้ถ้าเกิดใครทำถึงจริงเนี่ยสามารถทำได้ผลบางทีก็บอกได้ผลเหมือนกับในภาพยนตร์ว่าเลยจังงังเป็นจังงังนะครับก็ดีหรือว่าตวาดไล่ผีก็ได้นะฮะเป็นมหาอำนาจอย่างสูงนะ เนี่ยคาถาวาโทอะอะมะมะวาวานะครับปกติเป็นวาโทโนอะมะมะวานะครับแต่บางครูบาอาจารย์นะโดยเฉพาะสายกาญจนบุรีเนี่ยจะมาไว้ข้างหลังเป็นวาวานะครูบาอาจารย์ที่ใช้คาถาบทนี้มีท่านใดบ้างนะก็เช่นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคท่านก็ใช้นะฮะหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้จังหวัดกาญจนบุรีท่านก็ใช้บทนี้เหมือนกันหรือสายโอ้ยหลายหลายสายเลยนะครับหรือสายที่ผมเคยไปศึกษาเนี่ยสายวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะสายวัดทรงเสวยเนี่ยก็ใช้ที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยเนาะ คาถาตวัดฟ้าป่าหิมพานต์นะทำให้อัศวินเนี่ยถึงขนาดแว่นแตกเลยจังงางจนแว่นแตกเลยโอ้โห อานุภาพดีจริงๆนะครับคาถาบทนี้นะก็เสือฝ้ายก็ใช้บ่อยๆนะครับจะเห็นบทนี้บ่อยๆนะ แล้วก็เรื่องราวมันก็ต่อมาเรื่อยๆนะมีการหักหลังรับลวงพรางนะครับเสือฝ้ายหัวตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะแล้วก็มีการมาหักหลังพวกพ้องนะปรากฏว่าเรื่องราวมันก็ดำเนินมาถึงตอนที่ขุนพันธ์เนี่ยอาราธนาดาบนะครับนะในประวัติก็คือเป็นดาบของพญาพิชัยดาบหักนั่นแหละนะครับซึ่งท่านขุนพันธ์เนี่ยได้มาจากหลวงกล้ากลางสมรอีกทีหนึ่งเนาะก็จะมีคาถาบทหนึ่งคุณอนันดาก็ภาวนาว่าวันทิตวาอาจาริยังคูปาทัง อาคัจฉาหินะสั้นๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามถอดนะพยายามถอดมาใช้สมุดจดเลยแล้วก็เอ๊ะมาจากตรงไหนนะก็นึกถึงบทไหว้ครูนะฮะอัญเชิญเทวดานะบทไหว้ครูนะในงานไหว้ครูต่างๆจะมีท่อนหนึ่งนะฮะท่อนเต็มเขาบอกงี้นะวันทิตวาอาจาริยังคูปาทังอาคัจฉาหิสัพเพธัมมาประสิทธิเมสัพพะอันตรายะวินาศสันติสัพพะสิทธิพวันตุเมแต่จริงๆมันมีเยอะไปกว่านั้นอีกเช่นเอหิคาถังปิยังกายโยทิสาปาโมขังอาจาริยังเอหิเอหิอย่างเงี้ยนะมันก็จะมียาวเป็นหนึ่งในคาถาที่ใช้ในการไหว้ครูนะฮะก็คือว่าก่อนที่ขุนพันธ์เนี่ยจะเอาดาบนะพญาพิชัยเนี่ยคงจะไหว้นะดวงวิญญาณของพญาพิชัยนะครับหลวงกล้ากาสมรเนี่ยแล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยให้เป็นสิทธิชัยเนี่ยในการที่ไปปราบโจรเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับอีกฉากหนึ่งเรื่องราวก็ดำเนินมานะครับเป็นฉากที่เสือฝ้ายจะต้องสิ้นลายในฉากนี้นะตามประวัติแล้วเสือฝ้ายเนี่ยโดนดักยิงโดยแผนของตำรวจเนี่ยนะครับที่อ่างทองนะแกไปเสียที่อ่างทองนะเสือฝ้ายเนี่ยตามประวัติจริงนะก็หนังเรื่องนี้ก็ ทำกลเรื่องว่า โดนตำรวจซ้อนแผนเนาะมันก็ค่อนข้างโอเคนะแต่จริงๆมันบีบหัวใจนิดนึงก็คือเอาเด็กที่เสือฝ้ายไปเหมือนกับเป็นนกต่อนะครับเป็นนกต่อขวางรถเนี่ยแล้วก็มีเด็กเนี่ยเขาเอาอะไรสีเหลืองๆนะสังเกตนะอะไรสีเหลืองๆเนี่ยนะครับลาดใส่นะครับก็น่าจะเป็นพวกอาจมนะโบราณถือว่าพวกอาจมต่างๆเนี่ยนะครับประจำเดือนก็ดีแต่เหลืองๆเนี่ยมันอาจจะเป็นอาจมอาจจะเป็นอุจจาระก็ได้นะลาดใส่นะครับแล้วก็ตำรวจที่ชื่ออัศวินเนี่ยนะก็เอาผ้าถุงคลุมหัวแกแล้วก็เอาค้อนตีนะครับทุบนะ แล้วก็บังคับให้คายคาถา ให้บังคับให้คลายคาถานะ เสือฝ้ายก็กลัวว่าจะทรมานนะในหนังภาพยนตร์ก็เลยบอกว่าใช้คาถานะหลุดโมถอนพุทธคลอนท้าเคลื่อนยะเลื่อนหลุดลอยนะครับจริงๆบทนี้นะฮะใช้ในการทำน้ำมนต์นะ ทำน้ำมนต์พวกปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคนโดนผีเข้าผีอะไรเนี่ยเขาเชื่อว่าบทนี้ใช้ในการทำน้ำมนต์นะครับนะหลุดมอถอนเนี่ยนะพุทธคอนท้าเคลื่อนยะเลื่อนหลุดลอยเนี่ยนะครับบางทีก็บอกว่าไม่ใช่น้ำมนต์ในเรื่องของไล่ผีอย่างเดียวนะเป็นน้ำมนต์ลดเพื่อให้หมดถ้อยคดีความต่างๆนะครับที่กำลังขึ้นลงขึ้นศาลเนาะใช้บทนี้นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสุดท้ายเลยนะก็จะเป็นฉากคุณอัศวินเนี่ยนอกจากว่า แกไปฆ่าเสือฝ้ายแล้วเนี่ยนะแกยังไปถลกหนังเสือฝ้ายนะจริงๆมันก็ย้อนแย้งกันเล็กน้อยนะเพราะว่าตอนที่ก่อนจะฆ่าเสือฝ้ายเนี่ยแกให้ถอนวิชาอาคมนะ แกถึงจะเลาะหนังนะจริงๆผมก็เอ๊ะมันรู้สึกแย้งๆนะแล้วหนังที่เอามาเนี่ยมันจะใช้งานได้หรือเปล่าปรากฏว่าอัศวินเอามาเย็บเข้ากับตัวเองนะเพราะว่าอัศวินเนี่ยแกแค้นไงแกโดนไฟลวกนะแกโดนไฟลวกร่างกายนะแกก็แค้นนะแกก็เลยเอาหนังเสือฝ้ายซึ่งสักเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณถือกระบองเนี่ยติดกับร่างกายเลยนะแล้วก็แกมีคาถาด้วยนะ คาถาแกบทสั้นมากด้วยเดชเดชะพระอาจารยะกูจะสูบมนต์นะครับคาถาสูบมนต์มันมีไหมตามความเห็นของผมมีแต่ปกติเนี่ยเขาไม่ได้สูบมนต์ชาวบ้านนะเขาไปสูบมนต์ของครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยที่ได้ร่ำเรียนมาสูบมนต์เหมือนกับเอารุ่นของครูบาอาจารย์เนี่ยมาประสิทธิให้เป็นแรงครูนะเพราะเขามีความเชื่อแรงครูต่างๆนะแต่ไอ้ที่บอกว่าสูบมนต์จากชาวบ้านก็มีเหมือนกันทำให้มนต์ชาวบ้านเสื่อมจะได้ด้อยกว่าตัวเองแล้วก็ จะได้ปฏิบัติการทางเวทมนต์ไม่ว่าจะทำของก็ดีทำอะไรก็ดีแต่จริงๆแล้วสูบมนต์นั้นดูดีๆนะฮะปกติเขาไม่นิยมทำเพราะมันเป็นสุ่มเสี่ยงเราไม่รู้ในขันครูของเขาเนี่ยนะฮะมันมีคตินิยมที่เหมือนกันหรือเปล่าบางทีมันเป็นขันผ้าดำเนี่ยขันผ้าดำที่เขาเรียกว่าขันปอบเนี่ยไปสูบมนต์ปอบเข้ามาเนี่ยโปะเชะเลยนะชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ความเชื่อนะเขาก็เล่ากันว่ามันก็ไม่ได้สูบมนต์กันง่ายๆอย่างนั้นแหละครับพี่น้องนะ ดังนั้นแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นกลิ่นอายที่ปรากฏในภาพยนตร์ขุนพันธ์2นะซึ่งในขุนพันธ์2ถามว่ามันน่าประทับใจนะหลายๆอย่างทั้งดารานะครับนักแสดงต่างๆนะครับแล้วก็การผูกเรื่องราวนะครับค่อนข้างจะต่อเนื่องอะนะถ้าดูมันก็ต่อเนื่องเลยแล้วมันก็สนุกสนานเนาะก็คาดว่าโดยส่วนตัวเนี่ยขุนพันธ์3ได้เขาเรียกว่า study นะมาจากขุนพันธ์1ขุนพันธ์2แล้วขุนพันธ์3เนี่ยต้องมันแน่นอนเลยเพราะว่าภาค2ยังมันขนาดนี้แล้วภาค3มันจะมันขนาดไหนนะครับไปติดตามดูกันได้นะตอนนี้กำลังใกล้ฉายแล้วนะครับวันที่2มีนาคมทุกโรงภาพยนตร์นะครับไปอุดหนุนหนังไทยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลากันไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนะครับเราจะทำขุนพันธ์1หรือเปล่านะฮะจะมีมุมไม่ทำไหม ติดตามได้ในช่องศิลปะพระเวทนะครับอย่ากระพริบตานะครับสวัสดีครับ